สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสรุปบนต้องมีสรุปล่างต้องมี งวดที่ผ่านมาสรุปบนของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับ ส่วนสรุปล่างของอาจารย์มาสองตัวมีศูนย์กับสาม ทางเดินเลขรูปแบบนี้สองงวดของอาจารย์ไล่เรียงดูได้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสรุปบนต้องมีของอาจารย์ได้ศูนย์ สี่ หก สรุปล่างต้องมีของอาจารย์ได้สอง สาม ห้าทุกท่าน จัดไปครับ บนศูนย์ สี่ หก ล่างสอง สาม ห้า ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมใบนี้เป็นข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ด งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ของอาจารย์มี เจ็ดสองนะครับทุกท่านเจ็ดสองเข้าสองตัวบนตรงๆกันเลยทีเดียวเชียวงวดก่อนหน้านั้นมีสองเจ็ดครับ งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับใครรอชุดนี้แคปหน้าจอเอาวันที่อยู่ด้านบนชัดเจนครับ หนึ่งทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองตัวบนตรงโต๊ดของแอดกลม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสนะครับใบนี้อาจารย์ให้ แนวทางให้ข้อมูลชุดสามตัวมาทั้งหมดแปดชุดทุกท่านครับ แคปหน้าจอเอานะครับใครตามแนวทางของแอดพฤหัส หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองใบนี้เป็นข้อมูลล่างเน้นๆอาจารย์บอกว่าตีตั๋วไปกลับด้วย เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมีสอง สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด ห้าทุกท่าน สอง สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าครับ ข้อมูลล่างเน้นๆหนึ่งกคหกหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวล่างขวัญใจมหาชนของแอดกริด แคปหน้าจอเอาครับใครรอ ตามนั้นครับอาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวมก็ประมาณสิบห้าชุดทุกท่าน ใบนี้สองตัวล่างขวัญใจมหาชน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเจ็ดแปดนะครับทุกท่านที่เข้า สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ ใบฝั่งทางขวามือสุด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านใครรอมารับไปครับข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ดของแอดกฤษธนกฤษ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสิบห้าชุดด้วยกันครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดให้ด้วยใจ เป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่าง สูตรของอาจารย์จับมัดรวมกันแล้วได้ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสองหกสองเจ็ดสอง ห้าสามหกสามเจ็ดสาม อาจารย์บอกว่าจับสามสี่ห้าใส่ทุกท่าน ตามนี้ แนวทางของแอดให้ด้วยใจ มาต่อกันที่ แนวทาง ล่างของอาจารย์ณภัทรนะครับ สูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ สี่ชุดด้วยกันก็จะมีสี่ สาม สาม เก้า สอง สามแล้วก็หนึ่ง สามทุกท่าน สี่ สาม สาม เก้า สอง สามแล้วก็หนึ่ง สาม งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลบน ชุดสามตัวของอาจารย์ ก็จะมี สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ด้านล่างมี เก้า หนึ่ง เก้า สองตัวมี หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เก้า ทุกท่าน ตามนี้ครับข้อมูลชุดสองตัวล่างแล้วก็ข้อมูลชุดบนของอาจารย์ณภัทร มาต่อกันที่แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยใครรอมารับไปนะครับมาแล้วใบนี้เป็นข้อมูลล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์เข้าทั้งสองตัวนะครับอาจารย์ให้เด่นสามกับศูนย์ เลขชุดก็มีศูนย์ สามทุกท่านเข้าเป็นตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์ก็มีศูนย์ เก้าตรงๆนะครับสองงวดหลังสุด เข้าทุกท่านแคปหน้าจอได้เรียงดูได้นะครับเพิ่มเติม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ให้แนวทางเด่นล่าง มาที่เก้ากับสองนะครับบอกว่าฟันเก้าสองเลยทุกท่านเด่นล่างฟันเก้าสอง เลขชุดก็จะมีหกสอง เก้าสองแล้วก็แปดสองนะครับหกสอง เก้าสอง แปดสอง เน้นๆหนักๆไปที่หกเก้ากับเจ็ดเก้าทุกท่าน หกเก้ากับเจ็ดเก้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ รับชมอย่างมีสติค่ะด้วยความปรารถนาดีตามนี้ทุกท่าน ข้อมูลล่างของแอดนางฟ้าน้อยมารับไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเณรแก้ว ใบนี้เป็นแนวทางสิบเลขสวย เลขชุดของอาจารย์นั้นหลุดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเจ็ดสามผิดไปแต้มเดียวทุกท่าน ในส่วนเลขเด่นของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยคุณผู้ชมตรงนี้ อาจารย์ให้เด่นบนเจ็ดกับสี่ เจ็ดมานะครับเด่นล่างเจ็ดกับสาม สามมาบนล่างตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดทุกท่านไปบน งวดก่อนประมาณนี้เลยครับผมก็ลงให้เนาะ งวดใหม่ทุกท่านคือใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกบนสุดเลยครับ อาจารย์ให้แนวทางเด่นบนมาที่ห้ากับศูนย์นะครับ เด่นบนมาที่ห้ากับศูนย์เด่นล่าง แปดกับหกทุกท่าน ตัวเดียวบนล่างของอาจารย์ก็คือเลขห้าในส่วนตรงนี้ เลขห้านะครับ แล้วก็ชุดเด่นของอาจารย์ให้เด่นมาที่แปดห้าทุกท่าน เด่นมาที่แปดห้า ตัวรองของอาจารย์เจ็ดห้ากับห้าศูนย์ตัวกันของอาจารย์ก็จะมีแปดสาม แปดศูนย์ ห้าสาม หกศูนย์ หกสี่ เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าเก้า เก้าห้าทุกท่านเก้าห้า ตามนี้ครับข้อมูลของแอดเณรแก้วสิบเลขสวย พร้อมกับเลขเด่นบนล่างฟันตัวเดียวบนล่าง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดดุยพลันอาจารย์ให้ชุดเน้นตรงมาครับ เป็นข้อมูลชุดสามตัวทั้งหมดทุกท่าน มีแนวทางมาให้ทั้งหมดสิบชุดด้วยกันเนาะ หนึ่งกคสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปดึงชุดเด่นกันดูทุกท่านครับ แนวทางของแอดดุย ต่อมาก็จะเป็น แนวทางชุดเต็มสองตัวบนของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเจ็ดสองตรงๆงวดก่อนหน้านั้นมีสองเจ็ด งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามกับหก เจ็ด แปด เก้า จับมัดรวมกันแล้วได้ข้อมูลชุดสองตัวบนชุดเต็มตามที่เห็นครับ อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยทุกท่าน ไปดึงชุดเด่นกันดู หนึ่งทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนพงษ์พันธ์ ข้อมูลบนของอาจารย์บอกว่าวเก้านะครับวเก้าวิ่งเก้า เลขชุดสามตัวได้หกเก้าสอง สองตัวก็จะมีเก้าสองสองเก้า ล่างวสองครับชุดเดียวของอาจารย์ก็คือสองเก้าทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ธนพงษ์พันธ์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สไตล์อจเก้ามาสองคู่ในแถวเดียวกันใครรอมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนด้านบนทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับหนึ่งกค สองพันห้าร้อยหกสิบหกจัดไปคุณผู้ชมครับ แนวทางของอาจารย์เก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ